ตัวอ่อนของแมลงวันลาย อายุ หนึ่งถึงสาม วัน ออกจากไข่ เพิ่งออกจากไข่ ตอนแมลงไข่เนี่ยจะ จะเป็นไข่เหลืองๆนี่สี่วันแล้วก็ ในสี่วันนี้ก็จะ วันที่สามวันที่สี่ก็จะเริ่มฟัก ก็เป็นตัวเป็นตัวเล็กๆแบบเนี้ย นี่ออกมาเต็มเลย ออกมาเต็มไปหมดเลย ก็ สีเหลืองๆเล็กๆตรงนี้ใช่หมดเลยเนี่ย ดูในนั้น ยุบยับ เมื่อวานนี้ยังยังเป็นไข่อยู่เลย วันนี้ฟักหมดแล้ว
เฮ้ยสองวันสามวันนะ
ไม่ไม่ไม่ทันมาสังเกตก็ ออกจากกระบะเต็มไปหมด ก็ก็เลยต้องเอาไอ้นี่มาโรย เอาผง แบบนี้ ก็เอา ปลาป่นปลาป่น เอาปลาป่นมาโรย แล้วก็ ใช้แปรง ใช้แปรงปัด เอามันออกจาก กระบะมาหมดเลยดู มันออกมาตัวเบอเริ่มเลยวันเดียว
อันนี้ อันนี้ไม่ใช่หนอน
นั่นตัวเบอเริ่มเลยออกมาวันเดียวดูนู่นน่ะ
แม่มัน
<laughs> ดูดูดูตรงนี้ดูตรงนี้
แม่นอนแม่นอน
ตรงนั้นออกมากองมันออกมาจากกระบะแล้วมาอยู่ใต้กระบะ มาอยู่ใต้กระบะตรงเนี้ย นี่ มาอยู่ใต้กระบะสีเขียวอะกระมังเขียวเมื่อกี้ ออกมาไตอย่างนี้เลย ดู
อยากออกเที่ยว
เยอะมาก
ดูนิดเดียวเวลามีตัวเห็นเป็นกระบะเห็นไหมล่ะ <laughs> ดูอย่างนี้นิดเดียว
ในกระบะนี้ เราใส่ไข่ไปประมาณสองร้อยกรัม ถ้าเป็นตัวก็
สองสอง
น่าจะ
สองร้อยล้าน
สี่ร้อย สี่ร้อยโล
ตีเดตีบะ
ถ้ามันโตขึ้นมาครึ่งตันอ่ะ
ถึงตันเดี๋ยวมันสองไงแต่มันสองสองอย่าง
ถ้ามันโตเต็มที่นี่ครึ่งครึ่งตัน ห้าร้อยโลนะห้าร้อยโลก็ทำอาหารสัตว์ได้สบายๆห้าห้าร้อยโลนี่ก็กี่กระสอบเนี่ย ยี่สิบกระสอบ
สอบกันไงสอบกัน
ยี่สิบกระสอบนี่ใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งใช่ไหม ถ้าเดือนหนึ่งทำอาหารสัตว์ได้ยี่สิบกระสอบอ่ะอ๋อเบาๆอ๋อ
เบากล้อง
ไม่เอาไปถมตรงนู้นด้วย
เดือนหนึ่งทำอาหารสัตว์ได้ยี่สิบกระสอบ กับแมลงเท่าไหร่ สองร้อยกรัมนี่นะ อ่า นี้ ไอไอไอ ไอ ยี่สิบกระสอบที่ว่านี่เฉพาะตัว ตัว
รอแมง
ตัวแมงตัวหนอน แต่ว่าเราต้องใส่อย่างอื่นด้วยนะ
ใส่ ใส่
ใส่อะไรอ่ะ
ใส่แต่นอนไม่ถึงอ่ะ
ใส่ขี้เค้ก ใส่ข้าวโพด
ไม่รวมเค้กกากมะพร้าว
กากมะพร้าว
หลายอย่างก็รวมมันอยู่นั่นแหละ
รำอะไรพวกนี้ใส่เข้าไปหรือว่าจะใครจะซื้อหัวอาหารใส่หน่อยก็ได้ใส่สักนิดนึงให้มันมีตัวล่อมันนะ
ครับ
แต่ว่าหลักๆเลยไอ้นี่กับโปรตีนอยู่แล้วไง
ไอ้นั่นก็หัวหางเราก็แค่ลอกกำนึงใส่กำนึงแค่นั้นเอง
ใส่น้อยๆใส่น้อยๆ
ใส่น้อย
ได้หมดทุกอย่างแหละ
มันมันประหยัดนะประหยัด
แล้วแต่ใครจะใส่
นี่ไงมาแล้วนี่ นี่แม่หนอนกำลังพาลูกหนอนมาแล้ว แม่หนอนพาลูกหนอน
นุ่นพ่อนอนอยู่นะ
นี่เสียหายเลยเนี่ยอ๋อนู่นพ่อหนอนนะ
พ่อนอน
สวัสดีครับพ่อหนอนอ๋อพ่อหนอนกำลังรอเนี่ยเราจะเราจะลำเลียงหนอนออกไปเนี่ยไปไปไปโผล่ตรงนู้นอ่ะ
ใครเรา อืม ไอ้เดี๋ยวลงยานึกไปถึงยิ่งวันสองวันเนี่ยลงหมดแล้วนี่
โอ้ออกออกหมดเลยออกหมดเลย
ออกหมดเนี่ย
อยู่ข้างล่าง
นู่นเข้าเข้าไปในห้องไอ้ป้อมนั่นแหละ
มันจะไปหาแม่มันเฮีย
อืม แล้วในนี้เป็นเป็นยังไงมั่งเดี๋ยวเราลองดูสิ ในนี้ ในนี้จับไม่ได้เลยนะเนี่ยเนี่ยทั้งนั้นเลยเนี่ย
จับไม่ได้เฮียก็จับมาแล้วแหละ
โอ้นี่เยอะนี่นี่เยอะเลยนี่ดู โอ้นี่ไง
บ้าน
บ้านก็นี่หม้อเป็นโลที่มาชุดนันทีว่าอย่างเงี้ยว่าได้หลายไหมเนี่ยเป็นโลฮะ
อืมเยอะมากอ่ะ
เฮียเอาใส่มาเลยเหรอ
ไปหมดเลย
อันนี้เฮียจะไปวางไงเนี่ยเฮียไว้ในกระมังก่อนไง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปด้วยกันเดี๋ยวเราทำด้วยกัน
มาเก็บวันนี้เฮียจะส่งหรือยังไงเฮีย หรือจะเอามาฟัก
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งอาจจะส่ง แบ่งให้กับ น้องๆผู้สนใจมันมันเยอะเกินเราอาจจะฟักไม่ทัน
อยู่ใต้นี่นะ
ก็อันนี้ไม่มีอะไรเลย วิธีการฟักอันนี้ก็คือขนมปังเลย ขนมปังเลย
ฟังให้ปลาได้บุตร
ขนมปังนี่แหละก้อนละเท่าไหร่อ่ะสิบยี่สิบบาทเนี่ย ใช้ไม่กี่แผ่นหรอก ก็หั่นเป็นลูกเต๋า ก็วาง ในกระมังแล้วก็เอาไอ้ อะไรอ่ะ เอาไข่วางบนเลยแต่นี้จะให้ดีเนี่ยขอบขนมปังเราต้องโรยนี่ก่อน ลำ หรือไม่งั้นก็โรยนี่ก่อนเนี่ย
กี่ป้า
ขี้ไข่นี่แหละ ปลาผงเนี่ยกันมันออกอ่ะ ใช่ไหม นี่เราไม่ได้ เราไม่ได้โรยอ่ะนะ มันก็เลยออกแต่ถ้าเราโรยเนี่ยมันจะไปอยู่ตรงนั้นแหละไปอยู่ตรงไอ้ผงๆนี่แหละ
เฮียคิดว่ามันไม่ออกง่าย
คิดคิดว่าอีกสักสองวันน่ะแต่ปรากฏว่ามันผิดคาดอ่ะมันออกแล้วอ่ะ
ผิดเป็นครู
ผิดประจำเลยอยู่แถวเนี้ยไม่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 ค่อยถูกผิดอยู่ประจำเลย
ก็ผิดเป็นครูก็ถูกเลยเฮีย
นู่นพ่อพ่อนอนรอรับลูกอยู่ข้างล่างนู่น นะอันนี้พ่อนอนอันนี้แม่นอน นี่นี่คือเราเอามาฟัก เสร็จแล้วก็มัน มันออก ออกจากกระบะออกมา สาเหตุคือเราไม่ได้เอา
อะไรน้ำอะไรหารเอาแค่ปลาไข่
ไม่ได้เอาไอ้รำโรยขอบ
ทำมามัน
กระบะไว้ ใครทำเนี่ยเนี้ย ป้อมเนี่ยไม่ได้ใส่ใช่ไหมป้อม ป้อมตอนหลังป้อมต้องใส่นะ
จ้า หนูเองแหละ
เนี่ย ขอบขอบเนี้ย
หนูเอง
ขอบขอบขอบเนี้ยครับขอบขอบเนี้ยขอบนี้เลยขอบกระบะเนี่ย เราเอาปลาป่นโรยไป หรือเอาลำก็ได้โรยกันขอบไว้เวลามันออกมามันก็จะมาติดอยู่ตรงขอบเนี่ยมันจะอยู่นั้นไม่ออกนี่มันออกหมดเลยมันไต่มาหมดเลย
อันนี้มันเยอะด้วยเฮีย ใช่ไหม
อ่ะอันนี้ลงทั้งหมดเลย
อย่าปล่อยเลย
นั่นน่ะอยู่ในนั้นเลยนะกระบะเนี้ย
โอ้นี่ขนาดออกยังไม่หมดนะนี่เดี๋ยวไข่เต็มนี่
นี่แหละปัญหาอยู่ในรูนี่
เห็นไหม